วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ <coughs> ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาคุยกัน ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ รางดีรางร้าย ที่ เป็นผลสืบเนื่อง มาจากการปฏิบัติของคนอาหรับในยุคยาฮิลียะห์ ที่เกี่ยวข้องกับเดือนซอฟัร นะครับอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะมีตัวบทหลักฐานบทอื่นๆอีกที่ท่านนบีได้พูดถึง ความสกรปรกของรางดีรางร้าย ความสกรปรกของคนที่ไปเชื่อถือโชคราง สกรปรกถึงขั้น คนผู้นั้นตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าท่านนบีย้ำนะครับอัตตียรอตุชิรกุล การยึดถือรางดีรางร้ายเนี่ยเป็นชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ไอ้รางดีรางร้ายเนี่ย <coughs> ผมว่า มันอยู่ในสังคมของคนทุกยุคทุกสมัยที่ไปเชื่อหลงไปเชื่อกันแบบนั้น นอกจากผู้ที่มีอีหม่านที่มั่นคง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะหลีกพ้นออกจากการไปยึดถือเรื่องรางดีรางร้าย บางคน ไปยึดรางดีรางร้ายจากไอ้ต้นว่าน ต้นสุปโชคบ้างต้นว่านนั่นว่านนี้ บังเอิญคนอื่นเขาเอาไปปลูกแล้วดอกมันออก สี่ดอกสี่ทิศ แต่ตนเองมาปลูกแล้วใส่ปุ๋ยเยอะหน่อยโอ้โหดอกมันออกมาทั้งหมดหกทิศหรือแปดทิศโอ้โหรางดีเนี่ยไปเชื่อถืออย่างนี้เนี่ยเป็นชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นต้น ก็เป็นผลพวงมาจากการไปเชื่อถือโชคลางของเดือนซอฟัรแล้วก็เชื่อกันสืบต่อมานะครับยุคแล้วยุคเล่ามาถึงยุคของเราก็ยังมีการเชื่อถือกันแบบนี้ เอาวันนี้มาดูหะดีษต่อนะครับ <coughs> อานิบนีกูบัยซอฮ์ รฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลอียาฟะฮ์ วัตติยเราะห์ วัตตัรกุมินัลญิบติ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูด พี่น้องครับท่านนบีพูดถึงสามรายการ ว่าเป็นชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือว่าอยู่ในสถานะเดียวกับการบูชารูปเจวิต มีอะไรบ้างอัลอียาฟะห์ อียาฟะห์เนี่ยมันแปลว่าการไล่นกซัจรุตตัยริวัตตฟาอุลบิฮากามากานะติลอารับตัฟอาลูฮู ก็คือการไล่นก นกมันเกาะอยู่ดีๆนะครับ บางพวกก็จับนกมาแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นไปโยนขึ้นไปข้างบน ถ้ามันบินขวาอ๋อรางดีถ้ามันบินซ้ายรางร้าย ก็ยึดถือโชครางจากนกแต่วิธีตรงนี้อาจจะแตกต่างจากวิธีแรก ก็คืออาหรับในยุคญาฮิลียะห์เช่นเดียวกัน นกเนี่ยเวลามันอยู่ในพื้นเนี่ยอยู่กันหลายๆตัวเนี่ย ก็เอาหินขว้างเพื่อที่จะไล่ให้มันบิน พอนกฝูงนั้นเนี่ยบินขึ้นไปแล้วปั๊บดูส่วนใหญ่ ถ้าส่วนใหญ่มันบินไปทางขวาโอ้รางดี ถ้าส่วนใหญ่นกฝูงนั้นบินไปทางซ้ายอ๋อรางร้าย หรือบางพวกก็เชื่ออย่างนี้เชื่ออย่างนี้ ถ้านกฝูงนั้นถูกไล่ถูกตะเพิดถูกเอาหินขว้างแล้วมันบิน นะครับสูงขึ้นไปแล้วก็หนีหายไปเลยไอเนี่ยเขาถือว่าลางดี แต่ถ้านกบินขึ้นไปแล้วแล้วก็บินลงมาเกาะ ในสถานที่ถัดไปไกลไปกว่านั้นสักหน่อยหนึ่งอันนี้เขาถือว่าลางร้ายนกไม่บินขึ้นข้างบน ในทำนองนี้ นะการกระทำอย่างนี้เขาเรียกว่าการไล่นกเพื่อเสี่ยงโชคลาง มินัลยิบติ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในสถานะเดียวกับการบูชารูปปั้น อัตติยเราะห์ อันนี้รู้แล้วตั้งแต่ตอนต้นแล้วตียเราะห์แปลว่าการเชื่อถือโชคลางด้วยการให้นกเนี่ยบินถ้าบินขวารางดีบินซ้ายรางร้ายแล้วก็ยึดถือกันไปแบบนั้น ต่อไปอัตตอรุกู อัตตอรุกูเนี่ยคือการสัมผัส นะการตีด้วยไม้เท้าเพื่อที่จะดูโชคลาง ตียังไงเนี่ยผมก็พยายามที่จะอ่านนะ แต่ก็ไม่ได้รับคำอธิบายนะครับเขาอธิบายอย่างนี้อัดดอรบุบิลอาซอ คือการตีด้วยกับไม้เท้า หรือการสัมผัสด้วยไม้เท้าที่จะบ่งบอกว่าอันเนี้ยรางดีหรือรางร้าย สรุปง่ายๆพี่น้อง ทั้งสามอย่างเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต้องการที่จะรับรู้ว่าตัวเองเนี่ย สถานะตรงนั้นอยู่ในความโชคดีหรือโชคร้ายอยู่ในรางดีหรือรางร้ายโดยการใช้นกเป็นตัวช่วยโดยการไล่นกเป็นตัวช่วยโดยการใช้ไม้ตะพดเนี่ยเป็นตัวช่วย ท่านนบีบอกว่าถ้าไปยึดถือแบบนี้นะมินัลยิบติ ถือว่าอยู่ในสถานะเดียวกับการบูชาสิ่งที่เป็นเจวิตบูชาสิ่งที่เป็นรูปปั้น ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้เอ้ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับเดือนซอฟัตอย่างไรก็เกี่ยวสิครับ เกี่ยวตรงที่อาหรับเขายึดถือว่าเดือนซอฟัตเป็นเดือนแห่งความโชคร้าย เป็นเดือนแห่งความซวยดังที่ผมเคยย้ำมาโดยตลอด ถ้าไปยึดถือว่าเดือนซอฟัตเป็นเดือนแห่งความอับโชคเป็นเดือนแห่งความโชคร้ายเป็นเดือนแห่งความซวยเราก็อยู่ในสถานะเดียวกับผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์หรืออยู่ในสถานะเดียวกับผู้ที่บูชาเคารพภักดีรูปปั้น เอามาดูต่อพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้นะครับเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ใครไปยึดถือโชคราง หรือใครไปเผชิญกับเหตุการณ์หนึ่งที่ถือว่าเป็นรางร้ายแล้วทำให้เขาต้องกลับ มาสู่บ้านไม่ไปทำภารกิจที่ตั้งใจเอาไว้ จะไปค้าขายโอ้ไม่ไปแล้วต้องกลับมาที่บ้าน จะไปธุระข้างนอกไม่ไปแล้วต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน จะไปซื้อของไม่ไปแล้วต้องกลับมาอยู่ที่บ้านถ้าต้องกลับมาอยู่ที่บ้านอันเนื่องมาจากสถานการณ์แห่งความรางร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นคนคนนั้นถ้ากลับมาสู่บ้านนะไม่ดำเนินภารกิจดังที่ตั้งใจเอาไว้คนคนนั้นตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยตัวบทหลักฐานตรงนี้พี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอย่างนี้ มันรอดดัตฮูอัตติยเราะห์มินฮาญะติน ฟะกอดอัชรอกะ ผู้ใดก็ตามแต่ ที่ ไปเจอเหตุการณ์ที่เขายึดว่ามันเป็นรางร้ายเกิดขึ้น แล้วทำให้เขาน่ะตื่นตระหนกจนกระทั่งกลับมาสู่บ้านไม่ไปทำภารกิจดังที่ตั้งใจเอาไว้ ฟะกอดอัชรอกะคนคนนี้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว กอลูยารอซูลัลลอฮ์เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ แน่นอนอย่างยิ่งก็คงจะมีคนทำผิด ก็คงจะต้องมีคนถลำตัวไปทำแบบนี้ แล้วก็ต้องการจะทราบว่าแล้วทางแก้มันคือยังไงอ่ะ ทางแก้จะแก้ยังไง ฟามากัฟฟารตุซาลิกการไถ่โทษในเรื่องนี้ต้องทำอย่างไรบ้าง ก็แปลว่าในหมู่ของซอฮาบะห์มีบางคนเหมือนกันพอเรารับอิสลามเรียบร้อยแล้วก็ดันไปหวาดหวั่นต่อลางร้ายที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าแล้วก็ทำให้ไม่กล้าที่จะออกไปดำเนินภารกิจดังที่ตั้งใจเอาไว้ก็เลยต้องกลับมาที่บ้าน พอไปถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านท่านรอซูลบอกว่ามันรอดดัตฮูอัตติยเราะห์มินฮาญะตินฟะกอดอัชรอกะ ใครก็ตามแต่ที่ ลางร้ายทำให้เขาต้องกลับมาสู่บ้านไม่ดำเนินการต่อในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ คนคนนี้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ท่านนบีบอกอย่างนี้ปั๊บเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ตกใจเนี่ยยารอซูลุลลอฮ์ แล้วคนที่ผิดพลาดไปแล้วจะมี จะมีการไถ่โทษอย่างไรในเรื่องนี้ สำนวนตรงนี้บ่งบอกให้รู้เลยว่าอ๋อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็มีเหมือนกันในการที่จะปฏิบัติตัวในลักษณะที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของรางดีรางร้าย ฟะกอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวอย่างนี้นะ ยะกูลุอะฮะดูฮุม ให้คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน ให้ขอดุอาแบบนี้ ก็ดุอาก็คล้ายๆกับต้นที่ได้เคยนำเสนอกับพี่น้องไปแล้วแต่มันมีหลายสำนวนวันนี้เอาไปอีกสำนวนหนึ่ง ถ้าขอดุอาบทนี้แล้วอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์จะโปรดปรานทำให้ความผิด ที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเรากับจิตใจของเราในการที่เราไปหวาดหวั่นต่อลางร้ายและทำให้เราต้องกลับมา มานอนพักที่บ้านไม่ดำเนินภารกิจดังที่เราได้ตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะ ตรงนั้นเป็นความผิดแล้ว จ่ายค่าไถ่โทษหรือว่า จะทำภารกิจอันใดที่จะเป็นการไถ่โทษในเรื่องนี้ท่านนบีก็ใช้ให้ขอดุอาบทนี้นะครับ อัลลอฮุมมะ ลาค็อยรอิลลาค็อยรุกะ วะลาฏอยรอิลลาฏอยรุกะ วะลาอิลาฮะฆอยรุกะ เพราะบางบทเนี่ย ตอนท้ายก็บอกว่าให้อ่านวะลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิกะ แต่สำนวนของดุอาบทนี้บอกว่าวะลาอิลาฮะฆอยรุกะสั้นกว่า เอาอ่านอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้องอัลลอฮุมมะลาค็อยรอิลลาค็อยรุกะวะลาฏอยรอิลลาฏอยรุกะวะลาอิลาฮะฆอยรุกะ แต่ดุอาบทนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ความผิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรามีใจหวาดหวั่นกับลางร้ายที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาบ้าน ไม่ดำเนินภารกิจต่อตรงนี้เป็นความผิดแก้ได้ ลบล้างความผิดได้ดุอาบทนี้นะครับ โอ้อัลลอฮ์ ไม่มีความดีอันใดเกิดขึ้นนอกจากความดีที่จะมาจากการกำหนดของท่าน ไม่มีลางร้ายลางดีอันใดนอกจากสิ่งที่จะเป็นการกำหนดที่มาจากท่านไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ท่าน นี่แหละความหมายของดุอาบทสั้นๆบทนี้ ดังนั้น เราต้องพยายามปกป้องตัวของเรานะ ให้พ้นจากเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยพี่น้องจะได้นำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบ ถึง เรื่องราวต่างๆที่คนเขาทำกัน นี่แหละในสังคมของเราเนี่ยมีแล้ว ในอาหรับในประเทศเยเมนเนี่ยก็มีการทำแบบนี้ ในอาหรับที่มันงมงายในซีเรียที่มันเป็นผู้ที่ไม่ยึดถือต่อหลักหะดีษ ไม่ยึดถือไม่ยึดถือต่ออัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆแห่งความงมงายแห่งความโฉดเขลาปฏิบัติกัน ซึ่งถือว่าเป็นการอุตริขึ้นมาในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นนะ ผลพวงแห่งการเชื่อถือผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของเดือนซอฟัร ส่งผลให้มันงอกออกมาซึ่งการอุตริกรรมในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายทีเดียว ถ้าเราไม่เรียนเนี่ยพี่น้อง เราก็จะไม่รู้ เหมือนดังที่เราคุยกันในเรื่องของวันอาชูรอ คุยกันในเรื่องของเดือนมุฮัรรอมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะพี่น้อง เราคุยกันแล้วพี่น้องบางคนเพิ่งจะถึงบางอ้อว่าโอ้ มันมีความละเอียดอ่อนขนาดนี้เลยหรือ เราไม่รู้แล้วเราก็ไปทำตามสิ่งต่างๆที่ปู่ย่าตายายได้ทำกันมาตรงนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความผิด แล้วความผิดตรงนั้นเนี่ยบางทีถึงขั้น ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเราขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้องขอดุอาร่วมกัน ให้สถานีโทรทัศน์ไวท์ชาแนล ได้อยู่กับเราไป เป็นระยะเวลานานๆไปจนถึงวันกิยามะห์ได้ยิ่งดีเลยอัลฮัมดุลิลลาห์ เราจะได้มีที่พึ่ง ฟังข่าวก็เป็นข่าวที่กลั่นกรองมาแล้ว ฟังข้อมูลต่างๆก็มาจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ แล้วก็เป็นสิ่งที่อุลามะในช่องนี้พยายามที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้ปกป้องตนเองให้พ้นจากชิริก ปกป้องตนเองให้พ้นจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเดือนซอฟัรนะครับอินชาอัลลอฮ์ยังมีต่อ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับถึงเหตุการณ์ที่ผู้คนไปนำเอาสิ่งที่เป็นอุตริกรรมต่างๆมาปฏิบัติกันในเดือนซอฟัร ซึ่งเป็นเดือนที่อาหรับในยุคงมงายเขาเชื่อถือว่าเป็นเดือนแห่งความอับโชคเป็นเดือนแห่งความโชคร้ายนะครับอินชาอัลลอฮ์ ครั้งต่อไปจะได้พูดคุยกับพี่น้องถึงการละหมาดชนิดหนึ่งที่ไม่มีในอิสลาม การละหมาดชนิดหนึ่งที่ไม่มีในอิสลาม ที่คนได้อุตริขึ้นมาแล้วก็เอามาทำกันในช่วงของเดือนซอฟัรอ้างว่าทำแล้วมันจะได้มีแต่โชคดีโชคร้ายจะไม่เกิดขึ้นนี่แหละเห็นไหม พอผลว่าผลจากการเชื่อถือว่าเดือนซอฟัรเป็นเดือนแห่งความโชคร้ายมันก็จะอุบัติสิ่งต่างๆที่เป็นบิดอะห์ขึ้นมาทำแล้วก็อ้างทึกทักกันว่าจะทำให้ตัวของเราเนี่ยพ้นจากความโชคร้าย อินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อไปเราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เป็นบิดอะห์ที่คนคนทั้งหลายที่ไม่รู้ไม่ยึดหลักของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เขาไปเอาสิ่งที่มันเหลวไหลงมงายเหล่านั้นมาปฏิบัติในเดือนซอฟัร วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
คุณคือคนสำคัญที่จะช่วยพลิกฟื้นความทรงจำกับสุนนะที่ถูกลืม ในงานสุนนะที่ถูกลืม วันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมนี้ที่มูลนิธิดารุสลามหนองจอกกรุงเทพมหานคร สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่ม สุนนะอะไรที่ถูกลืม มาร่วมค้นหาคำตอบไปด้วยกัน
งานเราจะทำตามสัญญา เตรียมพบกับ เสวนาวิชาการโดย เชครีดอมาสมดี อาจารย์มุริดทิมเสน อาจารย์ซอดิกีนอับดุลบาลี อาจารย์ซิกดิกมูฮัมหมัดซาอิด อาจารย์ลอซิกินอีซา อาจารย์อับดุลวาเฮดหวังประโยชน์ และตามมาด้วยอนาชีตแห่งความดีจากวงไบยีนุน และพลาดไปได้กับละครเวทีจากไวดาม่า และมีร้านค้าและกิจกรรมอีกมากมาย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่สตูล ติดต่อจองร้าน ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง แปด แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ หก สนับสนุนโดย เทศบาลกำแพงจังหวัดสตูล กองทุนอิสลามธกส ห้างหุ้นส่วนดียางยนต์ ร้านน้ำพริกแม่เดีย จุฬาการไฟฟ้า บ้านปันเทเวลลูกชิ้นอามินาตลาดไทย บะหมี่เปอร์กัสอันฮิจระทาเวล ร้านรองเท้าบาลิสช็อปห้างหุ้นส่วนมีนาเจริญก่อสร้างพังกรัตฟาร์มธัญเทพคอมพิวเตอร์ ตองหนึ่งการไฟฟ้าสง่าฟาร์มกาแฟอันดราคลินิกศูนย์ตินารีเวชแพทย์หญิงลิศลา โรงแรมรีเจนต์ลำปางกัวลาบาลาซีฟู้ดสวีทการ์เด้นโฮมน้ำดื่ม
ยี่สิบเก้า
ขณะนี้คุณกำลังรับชม White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะนี้คุณกำลังรับชม White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้และรายการไว้ทุกรายการเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Find a place for you and I. You and I. Salam, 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 salam.
สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการส่งต่อความมั่งคั่งทางธุรกิจ คือการส่งต่อโอกาสทางความดี เพียงเปิดบัญชีเงินฝากรักษาทรัพย์กับกองทุนธนาคารอิสลามธกสวันนี้ ฝากครบทุกๆ สองพัน บาท มีสิทธิ์รับรางวัลเพื่อทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ฟรี มอบรางวัลครั้งแรกเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมมูลค่ารางวัลกว่า ห้า ล้านบาท ร่วมประกาศ